เสียทางในพุ่นบ่ วันนี้นะคะเราจะมาเสียหญ้าอยู่ต้นบักพร้าว เดี๋ยวสิเอาฝุ่นเอาเฟืองมาเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย โอ้ย ต้นมาตัดว่ะ
เฮ็ดของแห้งนะ
นี่
ยิงหัวหมอเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
นี่บ่ๆ
เสียดีๆ เสียดี
นี่ต้นนี้เสียอยู่
เสีย ว้าย ตกซะ
เกือบ
เอ้ย
ครับเด้อ
ฮากยังก็เดี๋ยวนี้
ปั๊บมา 60
โอ้ เกือบได้เล่นน้ำ
บ่หล่นแล้วผม
เพียงคอ
ไม่เพียง
สวัสดีพี่น้อง เฮาสิมาเสียหญ้า
ได้
เพียงแอว
ลก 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 พี่โน่ ลกเอา
เพียงแอว ลกแบบบ่
พี่โน่ ลกเอาเลย ถิ่มลงคลองหญ้านะ
คลองสิตึกมันจะอันนี้
อย่าซาบแค่นั้น ลกเอา ลก
จับมือกูได้เนี่ย จับ
รู้จักคำว่าลกอยู่บ่
งัวก็กินเป็นบางครั้งคราว
ไปซาบเทื่อสายยางอะเด้อ พี่น้อง อ้วนดึงเอาสายยางนะ
มันถม
แล้วก็ก้อนไปไว้อยู่ผูกคอกเห็ด ขาคอกเห็ดข้างนอก ปลดออกมาจากกอก ดึงออกจากกอกก่อนแน่ ไปมาตั้งแต่ตอนนี้โลด มันทันน้ำทันตอน
ว่าสิได้ไปอาบน้ำสระผมอยู่
โอ้ย มึงอยากอาบก็ไปตามรางโลด ไปแล้ว
ไงเอ้ย
แต่เดี๋ยวนี้เราไปอะ
ไงเอ้ย
ฮะ
เอางัวเขาคอกเด้อ
เดี๋ยว
โอ้ ไปอยู่เนาะ
เขาบ่ได้เชิญเนาะ
ว้าย หมดยังอันนี้
เขาก็บ่ได้เชิญ อยู่เลี้ยงงัวต่อ
ดูพากันอยู่โลด
โอ้ยไฟดับเห็นแล้วได้จะได้แบตไปถ่ายคลิปแม่ข่อย
ไปสาคุณอะ
โอ้ย อ๊ะ
มันคือเป็นเสียงอย่างสั้น
ฮัดไว้ค่ะคุณอาวค่ะ
เกิดได้ข้าง
เจอได้ค้าง
นี่เราฮัดไว้เมียนเวลาเห็นของง่ายแล้วอ่ะ
เจ้า ถ้าชื่อก็จะว่าติดแดงอยู่จ้ะ โอ้โหเด้อ
ดีแล้วหนูเอาอยู่เขากัน
อันนั้น
ฮะ
หาสิปลาเหล็กเขากัน
อือ เครื่องกระทังนี่บ่ว่าพอ
จิตปลานอกๆไว้ใส่คลองเขากัน
ดึงออกนี่นะหญ้านี่ ซับซับซับแล้วก็ดึงออก โอ้ยมันกระเสียนั่นแหละบอทิมลงกระสร้าง เสิร์ฟขึ้นมา ทิมตัวน้อยลงคลองนะ นี่แหละมาหุงผูว่านะนะ ฮะ
มาหุง หุงแม่
แม่คือดอกเสียสะ
เป็นหมากอยู่นะคุณอ่ะ เออหมากบัวพะนามบริอนันต์ซ้ำจนนั้นนะ ตัวนี้กับตัวแม่นี่ตัวมันโลบนี่เป็นหมาเซน
โอ้ยงามกว่าหมู่ ต้นนี่นะ บ่ได้ก็แหกปะนะบอ นี่แหละจะได้กินในอนาคตนั่น
เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นค่ะ
น้ำ
เดี๋ยวลงในน้ำนะ
สิโลกต้นอันนี้ออกนี่ ตัดเอาอยู่การแรกนี่มาตัดมา
ยัง
ย่างบ่
ยังก่อน กูตัดออกจากตัวตาย เออ ให้มันแปลน ให้มันแปลนหน่อยลูกหล่าคำแพงพี่น้องปองปลานี่คือ อันไหนมันคือโบโลกใส่เยื่อนี่มันย่างไปใส่
<laughs> จับกล้องมานี่ดิ
นี่ นี่มาโลกนี่โนแล้วซับออกน้ำนะ แถมหุงมันกันควายบ่มาอันนี้กันเนาะ
ตั้งกล้องสิไกลๆเนี่ยพี่น้องบ่ได้ พี่ตั้งอีกพี่
เอาขี้งัวเนาะมาใส่มาหุงเนาะ
เบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันคือบ่เที่ยงก็ได้ สิได้โอ้ยหมดจะมาหลายเถอะเอ้
ถิ่มหยาลงมันเปื่อย ทิ้งลงคลอง ถิ่มลงรถเออ หัวอาหารนะมึงเห็นอยู่นะขู่ที่หอยไว้ในขอกนะนุในนะ เรือสำเร็จแล้วเรือหน่อยเดียว
อาหารเป็ดก็อีเบิด อาหารเป็ดหน่อยก็เบิด
บอต่อไปก็เอาเขาแหละให้มันกิน
เข้าไปทั้งเป็ดน้อยเป็ดใหญ่ ข้าวเขาก็จะเหลือจักสอบ
อ้าว ล่าสุด ข้าวเบิดกิน ลุงซ้อนห้ากระตื่น
ไปให้ปลาสด
ปลาส่วนกูบ่ย่างเขาดอกเงี้ยเลย ข้าวหัวเขาที่ดังหมุด
ใหญ่ไว้เนาะโคมของข้าวนี่มึงว่าบ่
มันบ่อยากงามคุณ
มันยังงามนะเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่แต่ขี้งัวมีแต่ไฮจีโน่เอาขี้งัวมาใส่ ข้างล่างไม่เห็นอย่าง
กิน
เฮียนเล่นเกมที่พ่อ
ปล่อยบ่งัวนะ
ปล่อยไว้
ลกออกต้นหญ้านะ
อยู่เธอน่ะเป็นคนนี้
รถเพื่อสิแล้วเด้อเอ้ย อันนี้มันหน่อย เอาหมด
ใส่ถุงมือใส่หยังดอกมาลกดีๆ
เพื่อสิแล้ว
เป็นคนจริงใจ
ต้นแม่
มึงเบิ่งกล้องกูจะได้อ้วนเด้อมึงย่างนะเด้อ
ประตูบ่ทันได้มาแล้วโหด
คือมือแท้ยังไง ไม่ยังไง
กูบ่ได้เล็งแซงขึ้น
เหือมันบ่สอดแจ้ง มันมักอยู่มืดๆไปลกไหนอ้วนนะให้มันแป้นนั่นต้นนั้นนะเร็วๆ
ยกเว้นก็พวกเขา
สีเบิร์ดพ่อมึงกูก็สิสี
นะ
โพดโพบักตายภาคมึงเอ้ย
หมอมันก็สิบ่เว้นอยู่
อืม
บักชั่วมึง
อืม
ยังไง ยังไง
โว้ย
เชิญแซ่บเลย
บักภาคมึงเอ้ย
เชิญนะ
สันดาน
โพดโพเนาะ
มันก็หกหนึ่ง
ยังไงเชิญแซ่บเลย เอาไปได้ฮะ
กูใส่อีแม่ช้อนน่ะฉี่มึง
โอ้ยอันนั้นไปแกตีนแล้วเลย
ตายว่ะ แม่ใช่
เดี๋ยวตีนนั้นมันจะรุดอย่างไรเลย
คู่ควรที่สุด
เนาะแม่นบ่โน่เนาะ
อือฮึ
มันบ่แม่นนะอย่าเอื้อยเยอะตีนเฮามันแห่งบ่ได้ใส่อะโอ้
กันว่า ให้กระสุนหนา
โอ้
มาแม่กูเด้อกูจะบอกเด้อ
หมดจะมาหลายแท้วะ
มันมึงกับที่หนึ่งเด้อกับเรานะ กูสิบอก ล่าน่ะบ่ได้พ่อสำได้ได้กับมึง มึงเขาแล้วเรียกล่อ
แม่ฉัน
อืม
แม่ฉัน
ยัง
นี่ก็มีช้อนอยู่ค่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ยน้ำปากมือเลยลูกก็ได้
บ่ในสายโลก
อืม น้ำปาก
โน่
น้ำยังว่าคือเขาลูกเขา
ฮ้อนเด้
หนาวเลย
โลกโลก เอามือน่ะโลกออกอาจิมาซับขี้ดินก็ออกไปบริมากันหน่อยในขี้ดินนะ เจ๊ตอนมันน่ะพาอะไร
เจซ้อนวรรณภาลายชายาอีพอมีผัวค่ะ อ้าวแม่นบ่วะ
มีเมีย
อ้าว <laughs> อย่าบอกเลย
สายยายังเกาะ
อีพอมีผัว <laughs>
คันหัวเด้
อ๋อเห็ดยังก่อนนะนะ
ผมเพิ่นเด้ยอมที่นั่นที่นี่จนตาย
เห็ดหนัง
จนงอเบิดผม
บางน้ำเห็ดหนัง
หยัง
เป็นคนดี
เสร็จแล้วค่ะหนึ่งต้นนะคะ เออ
ดอกกระเจียว
โลกออกบริเวณนะข้างในหกหกนั่น
เหลือต้นนี้ต้นสุดท้าย
ข้างในหกหกนะโลกออกซีโน่เข้าไปนี่เร็วๆก็บอกอ้วนนะสองคนสุนัขคนละขางนี่ต้นนี้ ลกเอามาให้มันเบิดหญ้าทางในนั่น
เนี่ยเอื้อยเฮ็ดบ่แล้วโว้ยเฮ็ดพอได้แล้วมือเว้ย
โอ้ต้นนี้กูบ่ทันได้เฮ็ดเด้ออ้วนเด้อ
เนาะอ๋อ
เฮ็ดไปหันสองคนน่ะ
เออ มันใส่เยอะเด้
เฮ็ดไป
มันมาส่องมาใส่
กูเฮ็ดหยังบ่
มันใส่
มันใส่เจ้า
ไอ้
เฮามันใส่เจ้าเจ้าบ่เฮ็ดซอยเฮา
หมากที่ได้ยิ่งกันอะไรเอ้ย
โอ้กบพาบูรพาบ่ย่างเคยเด้อคุณนาง
จากต้นนี้หวานๆนะ
เป็นหยัง
เป็นฝาดคือต้นนั้น หกประมาณ ลกลกลก โหระพาค่ะ อืม เนี่ย
โหระพาเด้อกี่เหอะ
ลกหมด
เนี่ยพี่หมอ
จุ๋ม
หน่อยนี่ต้องห้าหลังมัน
อย่ามาผูกกล้วยใส่ได้ขาเด้อ ทางหัว
หนังเบิด
มันสิเหยียบ
มันที่ไหน ห้าเอามันเป็น
อ๋อมันอยู่นอกเหรอ
ไข่หมดก็หลายหลายคือจังวะ เหงาเก้าอยู่ได้คุณอาอุ้ย เหงาอยู่ตรงฮัททุ่ม แทนตัหยามาตัดบ่
เอฟเฟกต์ เออน้ำกอมือ
สู้ๆอ้วนสู้ๆ
สู้ทุกบ่อน บ่อนที่บ่มีเจ้า
เออมึงอยากสู้ใส่กระสู้โลด
เนี่ยเอื้อยคือเฮ็ดกันแนวนี้
เอาไปถิ่มบอลใหม่เด้อน้ำน่ะ
มาในเสียมนำเจ้านะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำลงคลองนะ
เสียมมันบ่เข้านี่
ดึงออก เหี้ย
กกหนาตัวนี้นะคุณอาแม่นบ่ บ่แม่น
พวกคิวๆนี่
บ่แม่นก็ได้ถิ่ม
เดี๋ยวปักมือกูอีก
คอยลกเอา
ลกเอาบ่น้ำนี่ให้เอากำบ่
กำรถ
มึงอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมึงก็ฉลาดมึง
เป็นคำสั่ง
กำไม่อ้วน
ก็ใช้สมองมึงแหน่ ตัวใดมันหนามมันก็บ่รกเคยมึงก็รกแต่หญ้าน่ะ หนามมึงก็สับเอา
กำรถกูสั่งให้กำนะกำ
โน่
สิย่านมันหยัง
เอาแนวมาตัดโน่สิกำให้เบิ่ง
กามโลดบ่ต้องตัดอิหยังกามเด้งพืดเด้งพืดโลด
กำหู
โอ้ยมากำให้เบิ่งแน่โอ้ย
โอ้ย
เก่งเลยนะไอ้เอ้ย มากำให้เบิ่งแน่
กูเฮ็ดแป้นละสองต้นยังเห็นอยู่นั่นน่ะ
ให้เจ้าบ่ได้กำจะสับเลยเนาะ
จ้ะสองต้นติดกันน่ะ แป้นยังเห็นอยู่
โลกออกมานี่อ้วนโลกออกมานี่ บริเวณมะพร้าวนี่
มันสิแล้วอยู่บ่อ้วนเฮ็ด <laughs> บ่แล้วบ่อย่าเด้ออ้วนเด้อ <laughs>
ให้กูบ่ได้สวมมันเนี่ย
น้ำพิมพ์ออก น้ำพิมพ์ออกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอาเฮากันไปเลยเนาะ
มายาลาบหรือมายาหยุบเนาะหลายชื่อโพด
บ่แล้วก็ยุกเสียมให้เจ้าเลยเนี่ยเอ้ย เสียมให้เจ้าเลยแหม
โน่นี่เก่งเว้ย บักอ้วนนี่ ให้มันหัดเฮ็ดทุกอย่าง เบิดหั้นมันก็เก่งอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เถียงหนูเถียงแล้วเถียงอีกน่ะเก่ง
มันใส่เยอะ
มันก็อันค่ะ
บ่ทันกระเทียงแม่กู
จักไผบอกไผสอนเอ้า
มันใส่เนาะ
เวลาแม่กูบอกกูสอนบ่มีฟัง
เถียงจะซ้ำ โอเคพี่น้องเก็บบรรยากาศส่ำนี้พี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดเวียกต่อก่อนนะคะ
ยากบ่แม่กู